โอเคนะครับ part นี้นะครับผมคิดว่าผมควรจะเริ่มสร้างบ้านได้แล้วนะครับ เพราะว่ารู้สึกตัวเองนี่จะกลายเป็นคนยากไร้นะครับคนไร้บ้าน นะครับอันนั้นก็ไม่ใช่บ้านเราครับเป็นบ้านใครก็ไม่รู้ก็ไปยืมเขาอยู่ครับ เพราะมันต้องสร้างบ้านด้วยตัวเองได้แล้ว นะครับ เริ่มจาก wood floor นะครับ wood floor ตั้งพื้นบ้านไว้ก่อน สัก ตรงนี้แล้วกัน นี่ครับ ริมชายหาด มีความฟินโอ้โหไปสักไกลเชียว แล้วก็ไอ้นี่ติดเข้าไป เอาอีกเอาอีก ติดเข้าไปไอ้ บ้านลอยน้ำแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันจะกลายเป็นบ้านลอยน้ำแล้ว ขึ้นก่อน ไม่เอาครับไม่ work ไม่ work ต้องทำให้มันสูงกว่านี้ ปุ๊บปุ๊บปล่อยใต้น้ำก็ได้อะเนี่ยเกมนี้ โอนขึ้นโอเค จัดวางใหม่แป๊บหนึ่ง พอดียังงงๆกับระบบวางครับ สักประมาณตรงไหนดี ประมาณตรงนี้แล้วกัน โอเคกำลังดีแล้วก็ได้เป๊ะเลยอย่างนี้แหละที่ต้องการ นี่ครับมีความงดงาม นี่ ชูแวบชูแวบ แล้วก็ติดด้านข้าง เพิ่มอีก4ช่อง นะครับผมไม่อยากจะเอาบนเขาที่สูงๆนะครับแล้วก็มีคนบอกด้วยนะว่า อยากให้ผมเนี่ยสร้างบ้านบนเขาหรือว่าที่สูงๆนะครับซึ่งผมไม่สร้างนะเพราะว่า มันเสี่ยงต่อการขาหักนะครับ คือผมเคยขึ้นไปที่สูงๆแล้วก็ลงมาแบบนิดเดียวเนี่ยหักเลยครับหักเลย นะครับกระดูกหักครับ <laughs> ซึ่งไม่เอาดีกว่าแล้วก็มีการติด สถานะความหนาวด้วยนะครับผมก็เลย เอาใกล้ๆบ้านนี่แหละนะมันดีสุดแล้ว โอเค รู้สึกไม้จะไม่พอแฮะ ครับอีกครับอีก upper floor นี่โอเค ครับอีกพอ ติดตรงนี้อีก โอเค แล้วก็ทำเป็นเพดานอีกหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวแล้วก็มีบันไดด้วยนี่หว่านี่บันได ทำไมบันไดไปอยู่ตรงนู้น เอาฝั่งนี้ก็ได้บันได โอเคถึงจะเป็นเหล็กก็เหอะ เอ้ย มันดวงเอ้ยเดี๋ยว อะไรวะ ซอมบี้บุกบ้าน เฮ้ยขอสร้างบ้านก่อนไม่ได้เหรอ มันไม่สนใจตัวด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตบแล้วตบแล้วตบเลยตบเลยฮะบังอาจ ตบเลยอ้าว เดินให้มันดีๆหน่อยดิ ทำเป็นคน ไร้ญาติไปได้ นี่แน่ โอ้โหไม่ตายไม่ตาย กว่าจะตายเก็บ เฮ้ยได้โอ้โห ไทเทเนียมแบบหลอมเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยครับผีใจดีอะเนี่ย โอเค เก็บให้หมดครับเก็บให้หมด ไอ้นี่ศพตายใต้ทะเล อุ้ยหนาวหนาวหนาว สีแดง ดีครับไม่ครับเป็นแสงไฟ แต่ว่าหลอนแฮะ หน้าตาดูร้อนหลอนผมว่าไปนอนก่อนดีกว่าเนอะมันมืดแล้ววังเวงวิเวกหูเวชอบกล แถมมีดวงไฟแปลกประหลาดนั่นด้วยครับสยอง เก็บโอเค ซึ่งตอนยามค่ำคืนเนี่ย ที่ริมชายทะเลเนี่ยมันจะบรรยากาศดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปในป่านี่ บอกเลย โคตรหลอนครับ หลอนมากๆเจ๊ย ตกใจ <laughs> เป็นลูกมือขึ้นมา อย่าขึ้นให้ตกใจเล่นสิเฮ้ย เขายิ่งกลัวๆอยู่ โอ้ ลุงแสบตา ลุงอรุณ เวลานี้ผมแสบตา โอเคเอาของไปเก็บก่อน แล้วก็ upper floor ขาดทวิ่งไม้สติ๊กอะนะ ขอเรียกมันว่าไม้สติ๊กแล้วกันเรียกง่ายดี ติดปากไปแล้วด้วย ไม้สติ๊กจำได้ว่ามีเยอะนี่หว่าเก็บตุนไว้เพียบ หายไปไหนหมดแล้ว มันหายไปไหนหมดแล้ว กระสุนนี่ครับผมมีอยู่100 กว่านัดเลย โอเคพอนะควรจะย้ายควรจะเปลี่ยนที่ กินอีกจะได้เต็ม ตัด ไม้สติ๊กไปหน่อยละกันครับใช้มือตัดก็พอเอ้ยใช้มือทุบเอาก็พอนะครับ ทุบก็ได้เยอะแล้วเนี่ยดูดิต่อยต่อยแม่งเอ้ย สักเท่าไหร่ดี สัก30แล้วกัน18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30โอเค แล้วก็ craft เอ้ยเดี๋ยวค่อย craft ก่อน โอเค ไปที่บ้านเลย เราจะ craft กำแพงอะไรดีครับเนี่ย ผมนั้นทำกำแพงไม้มาซะแล้ว มันไม่ค่อยสวยครับ Metal Wall อันนี้กำแพงเหล็ก กำแพงเหล็กเหรอ ใช้โคตรเปลือง อันนี้ Stone Wall ใช้หิน เปลืองพอเลย ผมว่าใช้เหล็กดีกว่านะ เพราะว่าเหล็กเนี่ยเรามีเยอะ iron นะครับ แถมสวยกว่าด้วย moonwalk <laughs> moonwalk กลับบ้าน moonwalk ไปเอาเหล็ก metal window ใช้ไฟเบอร์ แล้วก็ iron 8 iron ทั้งนั้นเลย โอ้โห หมอกลงอีกแล้ว หมอกลงนี่ทำให้การมองยากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ย ต่อยไป ต่อยไป ต่อยเหมือน Rust เลยครับ เอ้ย ต่อยเหมือนเกม ARK เลยครับ ต่อยเอาให้มือพัง แต่ดีตรงที่มันจะไม่เจ็บเนี่ย มือเหล็กครับ มือเหล็ก นะเปิดสิ ไม้ก็มีเพียบ ไฟเบอร์รู้สึกว่าผม จะใช้ไปหมดแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้เก็บเผื่อมาเลย มีแต่เชือกนะครับ ไม่มีไฟเบอร์ เอ้ย ไฟเบอร์เอาไป craft เชือกหมดแล้ว นะฮะเวรกรรมแท้ๆ โอเค ไม่มีไฟเบอร์ก็เอาเหล็กไปแล้วกัน 96 เหลือเฟือ มาเลยครับ ไหนว่า ช่องเก็บของก็ไม่ค่อยเยอะ นะครับ มันจะเต็มแล้ว metal 1 2 3 4 5 6 6 อันก็พอ ช่องจะเต็มแล้ว นี่สวยด้วย โอเค ติด ควรทำหน้าต่างด้วยเนอะ ควรทำหน้าต่างตรงนี้เอาไว้ด้วยครับ ตรงนี้ก็ทำเอาไว้ นี่ แล้วก็กำแพงติด ตรงไหนอีก ตรงนี้ละกัน ติดตรงนี้ตรงนี้นะครับ กำแพงเนี่ย ตรงนี้ก็ติดกำแพงเอาไว้ครับ เผื่อว่าอาจจะมีแบบสัตว์อะไรมาอะไรเงี้ย จะได้ดูและตั้งรับทัน ส่วนกำแพงไม้ติดชั้น2ครับ ใช้ซับให้เป็นประโยชน์ อันนี้พวกไม้ ครับมาผิดพลาดทางเทคนิค <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิค ช่างมันละกัน แล้วตูจะคราฟอะไรแล้วเนี่ย ลืมแล้ว คราฟพื้นก่อน นี่ upper 3 4 ติด ติด โอเค แล้วก็ติดตรงนี้อีก เหลือมา1ครับผม ทำเป็นเพดานแล้วกัน เพดาน เพดาน นี่อะ เพดานชั้น2อันนี้ติดกำแพงไม้ไปเลยครับ ไม่ต้องใช้อะไรมากมาย โอเค อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับจะทำห้องนี้เป็นห้องนอน ส่วนห้องพวกนี้เนี่ยก็จะเป็น ห้องเก็บอาวุธส่วนชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นห้องคราฟของนะครับก็คือพวกเตาอะไรเงี้ยก็เอาไว้ชั้นล่างทั้งหมดเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วด้วย ในการแบบว่ารีบรีบร้อนอะไรเงี้ยนะอยากมาคราฟของใจจะขาด วิ่งมาเลยวิ่งมาคราฟเลย รวดเดียวเสร็จรู้เรื่อง โอเคแปะใหม่ แบบเป็นไม้นี่มันจะให้บรรยากาศได้ดีด้วยนะก็คือเราจะมองเห็นวิวด้วยนิดหน่อย ย้ำว่านิดหน่อยนะ แปะโอเค แล้วก็ Windows ไหนว่า Windows อันนี้ก็น่าสนนะเนี่ยโอ้โหใช้20ครับทีเดียวเกลี้ยงเลย เดี๋ยวค่อยก่อน เอาอะไรนะ ประตูด้วยควรครับประตูด้วยครับ สักหนึ่งประตูก็พอละ แล้วก็ เตียง ไหนเตียง เดี๋ยวครับยังไม่ได้เตียงช่างมันเดี๋ยวค่อยไปครับ โต๊ะเก้าอี้นี่มันตัวประกอบฉากครับไม่เอาเปลืองลกพื้นที่ Windows ใช่ Windows เราครับไม่ได้นี่หว่า ใช้ไฟเบอร์ ต้องเอานี่ครับ machete ไปตัดนะครับ machete ไปตัดพวกพงหญ้าอะไรเงี้ย พงหญ้าและพงไพร วิ่งไปพงหญ้านี่หาง่ายนะครับ เอ้ยกล้วย มันเกิดอะไรตรงนี้ ดีครับได้กินกล้วยไง พอดีเบื่อเนื้อแล้วกินกล้วยซะบ้าง กินผลไม้บ้างครับกินเนื้อมากไปเดี๋ยวอ้วนนะ จริงจังไปไหนเนี่ย เอ้ยหญ้ากอหญ้า มันนี่ไง ตัดพวกนี้ไปก็ได้แล้วนะครับ แชะแชะ สายเขียวนี่หว่าเอง แต่ไม่เป็นไรไฟเบอร์เพียบเหมือนกัน โอเค ไฟเบอร์ได้มาเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เอาไฟเบอร์ ได้16ใช้ craft 1 2 3 4ใช้เยอะเหมือนกันนะครับเหล็กหมดแล้ว ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้อง craft แล้วเหล็กอ่ะ เอ้ย ลืม craft ประตู door window ชิบหาย เหล็กเกลี้ยงพอดีเลยไม่พอเหล็ก iron iron หมดแล้ว ไม่ มันเกลี้ยงแล้วครับ ไม่เหลือเลย Iron ไม่มีครับไม่มีเหลือเลยอะไรเนี่ยไอ้ไป เองไม่ได้เก็บตุนไว้บ้างเลยเหรอ นึกถึงความสะเพร่าของตัวเองแล้วโอ้อะไรวะเนี่ย ช่างมันครับไม่เป็นไรเรา craft แบบไม้ก่อนก็ได้ถ้างั้น นะครับถูๆไทยๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน <laughs> ใช้ไฟเบอร์2ด้วยโอ้เนี่ยไม่เป็นไร โอเค แล้วก็นี่ แปะติดตรงนี้ประตูไม้ ไหนไม้ไหนไม้ประตู มันมืดจริงๆแงบ โอเคครับ เอ้ผมว่าผมควรสร้างพื้นเอาไว้อีกหนึ่งด้วยนะ มันเดินยากครับเดินลำบาก ไม่เอาไม่ work ไม่ work อย่างแรง โอเคช่างมันติดหน้าต่างก่อน ติดเอ้ยจะไปไหน นี่หน้าต่างเหรอเนี่ยไม่ต่างจากคุกเลย ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ดีกว่าไม่มี ให้สอดส่อง โอเค ติดอีกติดอีกแน่ ตรงนี้มันไม่ค่อย balance กันเลย โอเคแล้วก็ตรงนี้ด้วย ติดแบบง่ายๆ โอเคครับ ตรงนี้อีก3จุด 3จุด มีกำแพงเหล็กอยู่อ่ะปนกันไปก่อน สวยงามไม่รู้เราถูๆไถๆไปก่อนนะครับ อันนี้พวกค้าผิดพลาดนะครับ1 2 <laughs> ค้าผิดพลาด ไหนครับได้อีกบ้าง วินโดว์ไม้ ผมว่าแบบไม้นี่มันสวยกว่านะ เนี่ยหน้าต่างเนี่ยมันสวยกว่าถึงจะเหมือนคุกไปหน่อยก็ แต่มันสวยกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรได้อยู่ แล้วก็อันนี้ก็1 2 3 4 4นะครับ upper floor 1 2 <laughs> หมดกลางทาง โอเค ทำแค่2ชั้นก็พอนะบ้านเราเนี่ย ไม่ต้องเอาหรูโอ้ยตรงนี้ลืมไม่ได้ยังไง I am ลืมตรงนู้นก็ด้วย อย่างที่บอกครับเหล็กไม่พอครับ ปิดบ้านไปก่อน เหมือนบ้านซ่อมซ่อไงไม่รู้ มันต้องทำอันนั้นด้วยครับหลังคาบ้านแล้วมันจะ work มาก ดูสวยด้วย เหล็กอีกก็เลยครับ นะครับ โอเค งั้นเอาเป็นว่า part นี้นะครับก็ สั้นๆง่ายๆก็แค่นี้นะครับ งั้นเอาเป็นว่าเอาไว้ต่อ part หน้าละกันนะฮะ